การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในงานการนำเข้าและส่งออก นำเข้าส่งออกเป็นธุรกิจที่น่าสนใจในปัจจุบัน เนื่องจากมีปริมาณการนำเข้าและส่งออกมาก โดยเฉพาะการขนส่งสินค้าโดยตู้คอนเทนเนอร์ที่มีปริมาณการขนส่งมากเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับการขนส่งรูปแบบอื่นๆ เนื่องจากมีต้นทุนการขนส่งที่ต่ำ และสามารถขนส่งสินค้าได้คราวละมากๆ จนสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศมหาศาล ซึ่งการขนส่งสินค้าโดยตู้คอนเทนเนอร์จะใช้เรือเป็นพาหนะในการขนส่ง ดังนั้น เพื่อความถูกต้อง แม่นยำ และความรวดเร็วในการขนส่งสินค้าโดยตู้คอนเทนเนอร์ เราจึงควรนำประโยชน์จากเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยพบว่าปัจจุบันปัญหาของสายการเดินเรือคือ ไม่สามารถให้บริการจองตู้คอนเทนเนอร์ได้อย่างทันเวลา เนื่องจากการหมุนเวียนกลับมาของตู้คอนเทนเนอร์ล่าช้า จึงจำเป็นต้องมีระบบการจัดการที่ดี โดยนำระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการควบคุม การเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ไปยังสถานที่ต่างๆ ระหว่างการขนส่ง เช่น การนำระบบ CCTV มาติดตั้งบริเวณทางเข้าบริเวณท่าเรือ เพื่อตรวจจับข้อมูลเบอร์ตู้คอนเทนเนอร์ และส่งข้อมูลที่เชื่อมโยงไปยังฐานข้อมูลในศูนย์ปฏิบัติการควบคุมการเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ของสายการเดินเรือ ทำให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว และถูกต้องแม่นยำในการให้บริการ รวมถึงการนำระบบ RFID มาใช้ในการตรวจสอบตู้สินค้า เทคโนโลยีที่ใช้ในการตรวจสอบการเคลื่อนที่ของตู้คอนเทนเนอร์จะแบ่งการทำงานออกเป็น 2 ส่วน คือ 1. ฮาร์ดแวร์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า Electronic Seal หรือ e-Seal ลักษณะจะเป็นสลักสำหรับล็อกตู้คอนเทนเนอร์ที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ฝังอยู่ภายใน และใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อประหยัดงบประมาณ 2. ซอฟต์แวร์ เป็นเว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งทั้งสองส่วนนี้จะทำงานร่วมกัน โดยที่ตัว e-Seal จะทำหน้าที่รายงานตำแหน่งที่อยู่ผ่านสัญญาณ GPS วัน เวลา และสถานะการขนส่งตู้สินค้าคอนเทนเนอร์แบบเรียลไทม์ผ่านสัญญาณ 4G กลับมายังเว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งทำให้เราทราบถึงตำแหน่งที่อยู่ และสามารถตรวจสอบการเคลื่อนที่ของตู้คอนเทนเนอร์ได้ตลอดเส้นทางการขนส่ง นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการสร้างตลาดและมูลค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยี และส่งผลกระทบอย่างรุนแรง จนเกิด disruption ต่อตลาดของผลิตภัณฑ์เดิม หรือที่เราเรียกว่า disruptive technology RFID เทคโนโลยีการระบุเอกลักษณ์ด้วยคลื่นวิทยุ เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ถูกคาดการณ์ว่าจะมีความสำคัญในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์เป็นอย่างยิ่ง และเริ่มมีการนำเข้ามาใช้ภายในอุตสาหกรรมบ้างแล้ว โดยถูกใช้ในงานรูปแบบของ RFID Tag แผ่นป้ายขนาดเล็ก ซึ่งจะถูกติดลงบนสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ และสามารถอ่านค่าด้วยเครื่องสแกน เพื่อให้สามารถมองเห็นสินค้าได้ในทุกขั้นตอน ทำให้การติดตามและการสืบค้นเป็นไปได้โดยง่าย โดยผู้ใช้สามารถใช้เครื่องสแกนเพื่อตรวจสอบสินค้าได้จากทางไกล โดยไม่จำเป็นต้องนำสินค้าออกมาจากชั้นวาง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อซัพพลายเชนเป็นอย่างยิ่ง Digital Sensor เซ็นเซอร์ดิจิทัลสำหรับตรวจวัดค่าต่างๆของสินค้าที่นอกเหนือไปจากตำแหน่ง เช่น อุณหภูมิ ความชื้น และอื่นๆ เพื่อให้การติดตามสินค้ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยทั่วไปแล้ว เซ็นเซอร์ดิจิทัลมักจะถูกใช้งานในอุตสาหกรรมน้ำและการแปรรูป ในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนั้น Frost and Sullivan สำนักวิเคราะห์แนวโน้มตลาดที่ใหญ่ที่สุดในสำนักหนึ่งจากสหรัฐอเมริกา รายงานว่ามีการนำเซ็นเซอร์ชนิดนี้เข้ามาใช้ภายในอุตสาหกรรมทั่วโลกแล้วถึง 44% Smart Warehouse คลังสินค้าอัจฉริยะ โดยทั่วไปแล้วหมายถึงคลังสินค้าที่มีการนำระบบอัตโนมัติมาใช้งาน แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจรวมไปถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างทั่วถึง เพื่อให้ได้เป็นคลังสินค้าที่มีความสามารถในการรับออเดอร์ ตรวจสอบ จัดเรียง และขนส่งสินค้าได้ด้วยตัวเอง ซึ่งไม่สามารถทำได้โดยง่าย เนื่องจากจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีหลายชนิดเข้าประกอบร่วมกัน Warehouse Management System ระบบบริหารจัดการคลังสินค้า เป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกออกแบบขึ้นเพื่อใช้ในกรณีที่คลังสินค้ามีขนาดใหญ่ และมีสินค้าจำนวนมากเกินกว่าจะบริหารได้ด้วยมนุษย์ทั้งหมด ปัจจุบัน ถูกใช้งานในคลังสินค้าหลายแห่งทั่วโลก และเป็นที่คาดการณ์ว่าจะแพร่หลายและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคต โดยมีฟังก์ชันหลักคือ การบันทึกข้อมูลสินค้าลงในคลัง เช่น จำนวนสินค้า ตำแหน่งสินค้า ขนาด น้ำหนัก การจัดทำฉลากสินค้าอัตโนมัติ บันทึกข้อมูลว่าสินค้าชนิดใดจะต้องขนส่งแบบใด ไปจนถึงการคำนวณการขนย้าย โดยโปรแกรมจำนวนหนึ่ง สามารถรับข้อมูลจากผู้ใช้เพื่อคำนวณว่าการลำเลียงสินค้าในล็อตหนึ่งจะต้องใช้พนักงานกี่คน ใช้เครื่องมืออะไรบ้าง และใช้เวลาประมาณเท่าใด โดรน โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ เทคโนโลยีที่ในปัจจุบันธุรกิจหลายรายเริ่มพิจารณาและพัฒนาเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้า โดยการใช้โดรนเพื่อการโลจิสติกส์นั้น เบื้องต้นถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นการใช้งานภายในคลังสินค้าเป็นหลัก แต่เนื่องจากโดรนสามารถบรรทุกน้ำหนักได้น้อยเมื่อเทียบกับการขนส่งรูปแบบอื่น และเลือกใช้ระบบลำเลียงสินค้าอย่างสายพานอัตโนมัติ หรือหุ่นยนต์ลำเลียงสินค้าแทน Delivery Robot หุ่นยนต์สำหรับการจัดส่งสินค้า ซึ่งถูกพัฒนาให้ทำงานร่วมกับพนักงานขนส่ง เพื่อรองรับกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่กำลังรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหุ่นยนต์จะทำหน้าที่ลำเลียงสินค้าลงจากรถ แล้วส่งไปถึงหน้าประตูบ้านผู้รับ ซึ่งในภาคอุตสาหกรรมเล็งเห็นว่าการใช้พนักงานขับรถให้ทำหน้าที่ขนส่งด้วย เป็นขั้นตอนที่กินเวลาและแรงงานมาก รวมถึงไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในกรณีที่ผู้รับอยู่ในอาคาร หรือพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งไม่อนุญาตให้นำรถเข้า Delivery Robot ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานคู่กับรถบรรทุกเป็นหลัก และทำหน้าที่การจัดส่งขั้นตอนสุดท้าย AIDC ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในบริษัทขนส่ง ซึ่งเริ่มต้นจากการนำบลูทูธและ RFID มาใช้ ทำให้มีการอัปเดตสถานะของการขนส่งที่หลากหลายแบบอัตโนมัติ โดยอาศัยการทำงานผ่าน Handheld และ Automatic Scanner ส่งผลให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ เช่น สถานที่ในการจัดส่ง ระยะเวลาประมาณการในการจัดส่ง และข้อมูลที่เป็นประโยชน์อื่น ๆ เป็นต้น การเติบโตของโซลูชันสำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซ การค้าขายออนไลน์ จะเป็นการดำเนินธุรกิจแบบ B2C ซึ่งส่งผลตามมาต่อธุรกิจขนส่ง เพราะธุรกิจขนส่งจะต้องมีการใช้ฐานข้อมูลที่มาจากแหล่งต่างๆ ในการวิเคราะห์ประสิทธิภาพ การให้บริการ ตลอดจนการติดตามสถานะของสินค้าระหว่างการขนส่งอีกด้วย ซึ่งจำเป็นสำหรับธุรกิจออนไลน์อย่างยิ่ง เพื่อช่วยให้กระบวนการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์เป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนของธุรกิจ และที่สำคัญคือ ช่วยเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้า สรุป หากธุรกิจไม่สามารถลงทุนได้เองในกระบวนการทางด้านโลจิสติกส์ การมองหาผู้ให้บริการขนส่งที่มีความเชี่ยวชาญ และศักยภาพในการเติบโตในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งในฐานะลูกค้าแล้ว แน่นอนว่าทุกคนย่อมคาดหวังที่จะได้รับการบริการที่ดีที่สุด และในขณะที่ต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเหมาะสมที่สุด อย่างไรก็ตาม การระบุบริษัทที่มีการบริการที่ดี แต่ราคาถูกในตลาดถือเป็นเรื่องยากมาก ฉะนั้น ต้องอาศัยการวิเคราะห์หลาย ๆ ปัจจัย ไม่ว่าจะเป็น ราคา ผลตอบรับ ความพึงพอใจของลูกค้า ความเชี่ยวชาญ ประสิทธิภาพในการทำงาน และอื่น ๆ เพื่อดูว่าบริษัทใดที่สามารถขนส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว มีความถูกต้องแม่นยำ มีโซลูชันที่มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับสินค้าของธุรกิจที่สุด